หลังจากที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับกระชากเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทจาก Jonathan Haggerty นะครับด้วยการฟันศอกนะครับชนะน็อกเพียงแค่ยกแรกนะครับหลังจากที่ซุปเปอร์เล็กได้แชมป์แล้วนี่นิโคลนะครับเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่สะกิดซุปเปอร์เล็กเลยนะครับว่าอยากที่จะเจอนะครับคู่นี้นี่หลายคนนี่ก็บอกเลยนะครับว่าถ้าคู่นี้เจอกันในวิกแตกแน่นอนนะครับเพราะก่อนหน้านี้นี่นิโคลนี่ก็รั้ง ranking อันดับหนึ่งมานานนะครับแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ชิงสักครั้งหนึ่งนะครับจน Jonathan Haggerty นี่เสียแชมป์ให้กับซุปเปอร์เล็กนะครับคราวนี้เราก็มารอดูนะครับดูว่าซุปเปอร์เล็กและนิโคลนี่จะได้เจอกันจริงหรือเปล่านะครับล่าสุดนี่ก็มีกระแสข่าวลือนะครับออกมานะครับว่าคู่นี้นะครับระหว่างซุปเปอร์เล็กและนิโคลคาริโลนี่ในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้แหละครับก็เรียกได้ว่าเหลือระยะเวลาอีกไม่นานนะครับคู่นี้มีโอกาสที่จะเจอกันนะครับโดยเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับอาจจะมีคิวป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับกับนิโคลในช่วงเดือนธันวาคมนะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นแค่ข่าวลือนะครับจะได้เจอกันจริงๆหรือไม่นี่อันนี้ก็ต้องรอทางด้านบอสชาตรีและทีมงานวันนะครับออกมาเปิดเผยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบอสชาตรีก็บอกนะครับว่ารถถังและซุปเปอร์เล็กนี่เป็นอีกหนึ่งคู่มวยนะครับที่แฟนมวยทั่วโลกอยากดูนะครับและคู่นี้มีโอกาส rematch กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่นะครับบอสชาตรียังไม่ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กเจอกับนิโคคาริโลก็เป็นได้นะครับเพราะซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าเขานี่พร้อมที่จะเจอกับทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะป้องกันแชมป์กับทุกคนด้วยนะครับเขาไม่หวงเข็มขัดแชมป์อย่างแน่นอนนะครับเขาก็อยากที่จะเจออะไรที่มันท้าทายนะครับเจอความท้าทายใหม่ๆไปเรื่อยนะครับซึ่งถ้าเจอกับนิโคลนี่ซุปเปอร์เล็กอาจจะดูเล็กกว่าอย่างแน่นอนนะครับเพราะนิโคลนี่ก็ใหญ่นะครับถึงแม้ว่าซุปเปอร์เล็กนะครับจะเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยนะครับซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าไฟต์ต่อไปพร้อมเจอกับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นฟลายเวทหรือในรุ่นแบนตัมเวทนะครับพร้อมป้องกันแชมป์ด้วยนะครับขอแค่บอสชาตรีเอ่ยปากมานะครับและซุปเปอร์เล็กนี่ก็ได้พูดถึงนะครับหลังจากที่มีกระแสตนและนิโคนะครับซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าผมก็อยากลองนะผมพูดตรงๆมันท้าทายดีนะครับเจอคู่ชกที่ตัวใหญ่อย่างนิโคนะครับเจอนักชกที่อยากชกกับเรานะครับผมควรดีใจนะผมไม่รู้นะครับว่าเกมการชกจะแพ้หรือจะชนะนะครับผมอยากจะลองดูนะครับผมไม่หวงแชมป์นะครับผมพร้อมที่จะป้องกันแชมป์อยู่แล้วนะครับนี่คือคำพูดของซุปเปอร์เล็กนะครับพูดถึงนิโคคาริโลนะครับคู่นี้นี่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับอยู่ที่ว่านะครับจะได้เจอกันตอนไหนนะครับอันนี้ก็แค่ข่าวลือนะครับดูว่าข่าวลือจะเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นี่ก็มีข่าวว่าซุปเปอร์เล็กจะได้เจอกับรถถังจะได้ rematch กันอีกครั้งที่อเมริกาอันนี้ก็บอสชาตรีก็ยืนยันนะครับว่ายังไม่ลงรายละเอียดอะไรมากมายกับมวยคู่นี้นะครับแต่ถ้าเป็นซุปเปอร์เล็กนิโคนี่อันนี้ก็ไม่แน่นะครับเราก็ต้องรอติดตามนะครับดูว่าคู่นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับถ้าเจอกันแล้วนี่ใครนะครับจะน็อกใครแล้วแฟนมวยล่ะครับคิดว่าคู่นี้เจอกันชั่วโมงนี้ถูกคู่หรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ